สีนะครับ ที่บ่ายโมงนะครับ เพื่อ ประชันกันทั้งหกคณะนะครับเพื่อให้คณะกรรมการวัดว่าพลังเสียงพลังความพร้อมของทั้งหกคณะเป็นอย่างไร
ชีวิต ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
นักกีฬาวิ่งสี่ร้อยเมตรให้รายงานตัวที่จุดปล่อยตัววันนี้เลยนะครับ ให้ปล่อยตัว
ราชวินิตผลิตคนไม่ใจชาติ
ให้ชาติที่เกิดไกลเป็นหนึ่งในดวงใจ เราภูมิใจ
เราภูมิใจ
ในสถาบัน สามสี่
เอาอีก
ราชวินิตศึกษาดีศรีวิไล ให้มีใจนักกีฬาเสมอวิญญาณ เลือดภาษาประเพณีสดใส เน้นใจแข่งขันกับวิชาหวาน เลือดเกษตรแต่ละนำและโบราณ ขอดูแลสื่อประสานสมาชีวา ศักดิ์ศรีนั่นคือก้าวเป็น จะเข้มแข็งเหมือนดังเหล็กกล้า เรา ทุกคนทำอยู่นะ ศึกษาดีมีมานะทั่วกัน ศักดิ์ศรี นั้นคือก้าวแก่น
ครับตอนนี้นะครับวิ่งสี่ร้อยเมตรชายมต้นนะครับลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่งสี่ร้อยเมตร ปล่อยตัวมาแล้วครับวิ่ง สี่ร้อย เมตรชายมต้นนะครับ เอาสตาร์ทในช่วงโค้งยังมองไม่ออกครับว่าสีอะไรเป็นสีนะครับเท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็น สี สีเทาสีเขียวนะครับ ไปดูกันโค้งสุดท้ายโค้งหนึ่งร้อยเมตรนะครับว่าสีใดจะเข้าเส้นชัยนะครับการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรครับวิ่ง ช่วยเชียร์นักกีฬาหน่อยนะครับกองเชียร์นะครับ ตอนนี้สีฟ้าสีเขียวจะแซงได้หรือเปล่าสีเขียวจะแซงได้หรือไม่นะครับสีฟ้าก็ไปเรื่อยๆนะครับสีไปไปเรื่อยๆนะครับสีฟ้าสีและสีเทานะครับสีเขียวก็เดินเข้าเส้นชัย เป็นการประชันกันทั้งหกคณะสีนะครับกรรมการจะ ให้คะแนนในรอบที่สองด้วยการเชียร์รวมทั้งหกคณะสี ให้คะแนนให้เห็นความแตกต่างนะครับตอนนี้รอบ
และอีกห้านาทีสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกสีทุกคณะนะคะ เชียร์ให้พร้อมเพรียงกันค่ะขอเชิญค่ะ
สิบนาที มีหรือไม่มีนะครับ มีประธานก็
สู้สาวผม สู้สาวผม สามสี่